ขอให้ พวกเรานั้น อย่าเพิ่งใช้ชีวิต ในทางโลก จนไม่สนใจ ศึกษาธรรมะ เพราะว่า ถ้าเรามัวแต่สนใจทางโลก เชื่อได้ 100% เลยว่า คนเหล่านี้ ย่อมจะมีแต่ความทุกข์ หรือมีปัญหา ผิดกับคน ที่เดินตามทางมรรคาหรือสายธรรม ที่พระองค์ทรงชี้แนะนำเอาไว้ ถ้าเราสามารถเดินตามคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอให้เรารู้ ในอริยสัจสี่ เพราะว่าอริยสัจสี่นั้น คือความจริง ที่เรียกว่า สัจจะอันประเสริฐ พวกเราอาจจะรู้แล้วว่า อริยสัจสี่นั้น คือ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ แล้วก็มรรค ก็จะขอยกว่า บางครั้งบางคราว คำว่ามรรคนั้น ขอให้เราเข้าใจ มรรคอันดับต้น ก็คือสัมมาทิฏฐิ เพราะว่าคนเรานั้น จะศึกษาธรรมะ หรือจะประพฤติปฏิบัติธรรม ต้องมี ปัญญา เป็นสัมมาทิฏฐิเสียก่อน คือมีความเห็นถูกต้อง เชื่อว่า ทำดี ย่อมได้ดี ทำชั่ว ย่อมได้ชั่ว ถ้าเรา ไม่สนใจ หรือว่าไม่รู้จัก สัมมา ที่ถูกต้อง ถ้าปัญญาเรา เป็นมิจฉาทิฏฐิ คือมีความยึดมั่นถือมั่น ในความคิด ของตัวเองก็ดี ก็จะเกิดเป็นอัตตาตัวตนขึ้นมา เมื่อเกิดเป็นอัตตาตัวตนขึ้นมาแล้ว ตรงนี้แหละ จะทำให้ชีวิต ของเรานั้น มีแต่ความทุกข์ ซึ่งผิดกับสัมมาทิฏฐิ ถ้าเรามีความเห็นถูกต้อง เชื่อนรกสวรรค์มีจริง เชื่อการประพฤติปฏิบัติมีจริง แต่คำว่าเชื่อตรงนี้ เราต้องเชื่อ ด้วยปัญญา คือเรานั้น ประพฤติ ปฏิบัติ ธรรมะแล้วเกิดผล เมื่อมันเกิดผลแล้ว เรารู้ตามเหตุ ตามปัจจัย และเราย่อมเชื่อว่า ถ้าเราทำคุณงามความดี แม้วันนี้ ความดีที่ยังไม่ตอบแทน แต่สักวันหนึ่งนั้น ความดี ย่อมตอบแทน เราอย่างแน่นอน ผิดกับคนที่ มีปัญญาเป็นมิจฉาทิฏฐิ คนเหล่านี้ เหมือนเบื้องต้นนั้น จะมีความสุขอยู่ดีกินดี แต่ในเบื้องปลาย คนเหล่านี้ ถ้าสร้างกรรมชั่ว กรรมชั่วนั้น ก็จะต้องตอบสนอง คนเหล่านี้อย่างแน่นอน ไม่มีใคร หนี กฎแห่งกรรมไปได้สักคนเดียว หว่านพืชเช่นใด ย่อมได้ผลเช่นนั้น เพราะฉะนั้นแล้ว ในอริยสัจสี่ก็ขอเอาแค่ข้อเดียว คือสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นถูกต้องเป็นที่ตั้ง เมื่อเรามีความเห็นถูกต้องตรงนี้แหละ จะพาเราเดินเข้าสู่เส้นทางแห่งธรรมะ ที่พระองค์ทรงชี้มรรคาคือหนทางไว้ให้พวกเราเดิน